สวัสดีค่ะ สาวๆ Beauty Hunter วันนี้โบนะคะ ก็จะมาขอแชร์ประสบการณ์ค่ะ ที่โบได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง แล้วโบรู้สึกว่ามัน work มากๆ ก็เลยอยากจะบอกต่อให้สาวๆนะคะ ได้ลองไปใช้เหมือนโบค่ะ นั่นก็คือ gluta set นะคะจากแบรนด์ Provamed ค่ะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นกลูต้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเน้นในเรื่องของความขาวกระจ่างใสค่ะ ทางแบรนด์ Provamed ก็เลยท้าทีมงาน Beauty Hunter ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่ามันจะทำให้ขาวใสภายใน สิบสี่ วันค่ะ แหมท้ามาขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องจัดให้เขาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะโบจะเล่าปัญหาหลักๆของผิวหน้าโบให้ฟังก่อนนะคะ ก็คือว่าโบเนี่ยเป็นคนที่มีมีกระบริเวณใบหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าผิวเนี่ยเป็นคนที่ผิวไวต่อแสงแดดนะคะทำให้กระเนี่ยเกิดขึ้นง่ายๆเลยค่ะ แล้วพอมีโอกาสได้ไปคุยกับทางแบรนด์ Provamed เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันไม่ได้มีดีแค่ทำให้ขาวเท่านั้นนะคะ ยังสามารถที่จะช่วยลดรอยด่างดำแล้วก็กระบนใบหน้าด้วย พอโบได้ยินอย่างนั้นมันก็จะต้องเป็นโบแล้วแหละที่มาทดลอง Product ตัวนี้ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะสาวๆ ไปดูภาพตอนก่อนที่โบจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็หลังใช้ว่าเป็นยังไงกันค่ะ ไปดูหน้าตอนก่อนใช้กันนะคะว่าเป็นยังไง อันนี้เราก็ซูมมาให้เห็นเลยค่ะว่าแก้มทั้งสองข้างโบมีกระเยอะขนาดไหนนะคะ สังเกตว่าด้านขวาเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าจะเป็นจุดเล็กๆ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าแต่แผ่นของกระเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ ถ้าถามนะคะก็รู้สึกว่ามันเศร้าพอๆกันเลยค่ะ หลังจากที่ลองใช้มา สองสาม วันนะคะ วันที่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือวันที่สี่ค่ะ ไปดูจากภาพกันเลยนะคะ กระของโบนะคะก็เริ่มลดลงค่ะ แต่ว่าคนที่ดูอาจจะไม่ได้เห็นชัด เพราะว่าโบเนี่ยใช้ iPhone กล้องหน้าถ่ายนะคะ เวลาที่ถ่ายมันก็อาจจะไม่ไม่เห็นชัดมาก แต่ว่าจะบอกให้ฟังเลยนะคะ ว่าความรู้สึกของคนที่ใช้จริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันลดลงไปจริงๆค่ะ แต่วันที่เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบยิ่งใหญ่แล้วก็รู้สึกว่ามันเซอร์ไพรส์สุดๆ ก็คือวันที่แปดค่ะ ถ้าดูจากด้านขวานะคะ กระเนี่ยลดลงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจางจนแทบจะไม่เห็นเลยค่ะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นลักษณะที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าสีมันก็จางลงและบริเวณของมันก็แคบลงค่ะอ่าไปดูวันสุดท้ายนะคะ ก็คือวันที่สิบสี่ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าด้านขวาเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ ส่วนด้านซ้ายก็ลดลงไปจริงๆค่ะ จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราเอาแป้งทาลงไปนะคะ ก็จะแทบมองไม่เห็นเลยค่ะว่าโบมีกระ เป็นยังไงบ้างคะสาวๆ เห็นความเปลี่ยนแปลงของแก้มทั้งสองข้างของโบหรือเปล่าคะ โดยรวมแล้วนะคะโบ happy แล้วก็รู้สึกว่า Product นี้ work สุดๆเลยค่ะ แม้พูดมาเยอะขนาดนี้ยังไม่ได้แนะนำให้สาวๆรู้จักเลยว่าใน Gluta Set ของ Provamed เนี่ยเขามีอะไรบ้าง พร้อมแล้วหรือยังคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะก็คือ Gluta Bright Cleansing Gel ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจลล้างหน้าที่ผสมสามพลังคุณค่าแห่งความขาวทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนค่ะ ตัวนี้มาในรูปแบบเจลนะคะ พอหลังล้างหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวต่อไปที่ชื่อว่ากลูต้าเซรั่มค่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็น star ของเซตนี้เลยนะคะ เพราะเซรั่มตัวตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินในผิว ที่ทำให้ผิวคล้ำมีจุดด่างดำ ผิวไม่สม่ำเสมอ แถมเนื้อครีมยังบางเบา แล้วก็ซึมซาบได้เร็วอ่อนโยนสุดๆสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเห็นผลเร็วแต่ว่าปลอดภัยค่ะ ตัวสุดท้ายของเซตกลูต้านะคะ ก็คือกลูต้า Bright Skin Booster ค่ะกลูต้าไทโอนสำหรับทาผิวในรูปแบบใหม่เพื่อผิวกระจ่างใสเปล่งประกายทั่วเรือนร่างค่ะ วันนี้โบก็หวังว่าสาวๆเนี่ยนะคะ จะได้ความรู้เพื่อไปตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช่สำหรับตัวเองนะคะ แต่สาวๆคนไหนนะคะที่อยากได้กลูต้าเซ็ตทั้งเซตนะคะ จาก Provamed ไปใช้ฟรีถึงที่บ้านก็อย่าลืมติดตามเกมบน Facebook ของ Beauty Hunter นะคะ รับรองเลยว่าเราจะจัดเต็มให้สาวๆทุกคนค่ะ วันนี้โบไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ